ถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม ในนามคณะกรรมการ ดำเนินการจัดงานประเพณี LoyKraTong ประจำปีพุทธศักราช 2557 มีความรู้สึกยินดี และขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonphanom ได้สละเวลา ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณี LoyKraTong ในวันนี้ กระผมขออนุญาตกราบเรียนความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดงานพอสังเขปดังนี้ 1. เพื่อเป็นการอนุรักษ์ไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาว Nakhonphanom ให้คงอยู่สืบไป 2. เพื่อเป็นการบูชาและขอขมาต่อแม่น้ำที่เราชาวไทยได้ใช้ดื่มใช้บริโภคและอุปโภค 3. เป็นการลอยเคราะห์หรือสะเดาะเคราะห์และเป็นการอธิษฐานขอสิ่งที่ปรารถนาต่อพระแม่คงคา 4. เพื่อสร้างความสามัคคีอันดีงามระหว่างข้าราชการพ่อค้าประชาชน วันลอยกระทงเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวพุทธ ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ถือว่าเป็นวันที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ระลึกถึงพระคุณของแหล่งน้ำที่ได้อาศัยหล่อเลี้ยงชีวิตของมนุษย์เราและเป็นการขอขมาที่เราได้กระทำให้แม่น้ำสกปรก การจัดงานในครั้งนี้เทศบาลเมืองนครพนมได้จัดให้มีกิจกรรม เช่น มีการประกวดนางนพมาศ การประกวดกระทงใหญ่ พิธีบูชาพญานาคและพระแม่คงคา เทศบาลเมืองนครพนมได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากพี่น้องชุมชนทั้ง 25 ชุมชน และหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานที่ได้จัดส่งกระทงร่วมประกวดในวันนี้ ซึ่งถือเป็นการร่วมสืบสานงานประเพณีของไทยเราให้คงอยู่สืบไป และที่สำคัญเทศบาลเมืองนครพนมได้รับเกียรติจากคณะกรรมการหลายท่าน จากเหล่ากาชาดที่ได้สละเวลามาตัดสินการประกวดกระทงและนางนพมาศ จึงขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ ฉะนั้นเพื่อเป็นเกียรติและขวัญกำลังใจแก่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านคุมพลบรรเทาทุกข์ ได้กรุณามอบรางวัล การประกวดกระทง การกล่าวเปิดงานประเพณีลอยกระทง และการประกวดนางนพมาศประจำปีพุทธศักราช 2557 ขอกราบเรียนเชิญครับ
สำหรับรางวัลผลการประกวดกระทงในปีนี้นะครับ จะประกาศจากรางวัลชมเชย2รางวัลไปก่อนนะครับ รางวัลชมเชย นะครับรางวัลที่1นะครับ โรงเรียนชุมชนเทศบาล3ครับ เรียนเชิญนะครับ โรงเรียนชุมชนเทศบาล3พินิจพิทยานุสรณ์ครับ ตัวแทนก็ได้นะครับ อยู่ไหมครับโรงเรียนชุมชนเทศบาล3ครับ
ท่าน นายกเทศมนตรีเมือง Nakhonphanom ท่านสมาชิก สภาเทศบาลเมือง Nakhonphanom ท่านรองนายกนะครับขออนุญาตเมื่อกี้ข้ามไปนะฮะ แล้วก็พี่น้อง ชาวชุมชนนะครับในเขตเทศบาลเมือง Nakhonphanom ท่านอัยการจังหวัดทั้งสองท่านนะครับท่าน ประธานชมรมสื่อมวลชน ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา ท่านพนักงานจังหวัดนะครับ ท่านผู้แทนท้องถิ่นจังหวัด Nakhonphanom ท่านวัฒนธรรมจังหวัด ท่านอธิการบดีม.Nakhonphanom นะครับท่านและก็ท่านผู้กำกับสภ.เมือง Nakhonphanom และพี่น้อง ที่มาร่วมกิจกรรม ที่รักและเคารพทุกท่านครับวันนี้ยินดีนะฮะที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกับทางเทศบาลเมือง Nakhonphanom ซึ่งจริงๆแล้วก็คงไม่ใช่งานของเทศบาลอย่างเดียวท่านนะ งานนี้จะเริ่มเป็นงานของจังหวัดไปแล้วนะครับเพราะวันนี้เราก็เห็นนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยก็มีคนของจังหวัดมาเยอะแยะมาช่วยมาร่วมกันบ้างแต่ว่าคนที่จะต้องลงทุนหนักที่สุดก็คือพี่น้องชาวเทศบาลเมือง Nakhonphanom ในส่วนของ งาน LoyKraTong ครับท่าน ขออนุญาตเรียนท่านว่าณวันนี้นะฮะ เราเองก็มีแบรนด์สำคัญของงานใน Nakhonphanom ก็คือเรื่องของไหลเรือไฟ เป็นโปรแกรมการท่องเที่ยวที่ติดชาร์ตไปแล้วนะครับอยู่ในแผนที่แล้วก็อยู่ใน record ของโลกไปแล้วนะครับในเรื่องของไหลเรือไฟ ส่วน LoyKraTong นะครับก็เป็นงานทั่วๆไปที่เราก็ทำกันอยู่แต่เชื่อว่านะฮะงานนี้นะครับก็จะเป็นงานสำคัญ ในอนาคตนะฮะเพราะว่าบ้านเรานะครับมันมีอะไรหลายอย่างที่เป็นสิ่งที่เป็นองค์ประกอบของการท่องเที่ยวอย่างที่กล่าวเรียนไปนะครับสมัยก่อน พวกเราเองนะครับงานปีใหม่ คนไม่ได้มา Nakhonphanom กันมากมายนะแต่ณวันนี้ กับด้วยฝีมือนะครับของทางพวกเราเองนะครับคนในพื้นที่ทำให้นะฮะ โรงแรมที่พัก ทราบข่าวว่าเต็มใช่ไหม เต็มครับ ระยะหลังเนี่ยเต็มแล้วก็พักพวกพี่น้องกันหลายแหล่เนี่ยเวลาสั่งให้จองโรงแรมให้ก็ต้องขออนุญาตท่านว่า ไม่มีนะครับถ้าลองวีคเอนนะครับ4 วันเมื่อไหร่ก็งานประเพณี LoyKraTong ประกวดนางงามนพมาศประจำปี 2557 ณ บัดนี้ครับ
ครับต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัด Nakhonphanom นะครับท่านคุมพลบรรเทาทุกข์นะครับประธานคณะกรรมการการจัดงานนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมือง Nakhonphanom ท่านนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานะครับ ถ้าท่านประธานท่านผู้มีเกียรติเดินลงไปนะครับถ้าหันไปทางด้านขวามือนะครับจะเห็นไข่พญานาคนะครับไข่พญานาคนะครับริมฝั่งโขง Nakhonphanom ทางเทศบาลเมืองนครพนมจัดให้นะครับถ้าดูว่าสวยงามขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทางเทศบาลเมืองนครพนมด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอมอบเวทีนะครับให้กับทางการประกวดนางนพมาศเลยนะครับขอเรียนเชิญนะครับ เชิญเลยนะครับ ฟังเสียงเพราะๆสัก3เพลงนะครับก่อนที่จะเข้าพิธีการประกวดนะครับ
ไปพอละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกล บ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชม ดอกแน่พี่ชายเอ๋ยคันแม่นพี่อยากได้ละเอาไว้ถ้ากล่อมสอกกะจังแม่นกาเมื่อวกอยากสอนเสื้อขันงามเด็กผมเจ้าเพลกลางเอ๋ยกลางเอ๋ยเจ้าคนผมเพกลางเอ๋ย ขอบคุณค่ะ มาต่อกันอีกผลงานเพลง ยายอยู่บ้านนอกอยากเห็นหลานออกทีวี ประกวดร้องเพลงมานานปีตกรอบหลายที บ่มีทอ ห่างย้ายไกลบ้านเป็นหลักประกันแค่วุฒิมอ ใต้ฝันจนถึงวันรอยายดีใจพอที่หลานทำได้ เส้นทางดงไทย ทุกก้าวฝากไปมีคนเมตตา ตำแหน่งนักร้องที่รอมาเหมือนเทวดา เปิดทางให้ ออกเทปเทือนี้อยู่แกรมมี่พุ่นเด้คุณยายมาออกทีวีส่งไป ขอยายได้เตรียมใจรอ กินข้าวหลายๆได้ยายสิได้แข็งแรงคอยเปิดทีวียามแลงนั่งแยงหลังอยู่หน้าจอ ได้ร้องเพลงดังหวัง เหมือนพบเส้นทางไป ต่อยามใดเพลงหลานผ่านจอยายคงสิพอยิ้มได้ ฝากเสียงเพลงให้ ฝากใจผ่านจอทีวี ถ้าหากหลานไปได้ดีความหวังเคยมี คงมาไกล ขอเพลงดังก้อง ได้เงินทองสมน้องและยาย กลับบ้านเมื่อเก็บเงินได้สร้างเฮือนให้ยายหลังใหม่งามงาม สำหรับวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขแห่งวันลอยกระทงนะคะ ใครยังไม่มีคู่ก็ขอให้เจอคู่นะคะ ฝากเสียงเพลงให้ ฝากใจผ่านจอทีวี ถ้าหากหลานไปได้ดีความหวังเคยมี คงมาไกล ขอเพลงดังก้อง ได้เงินทองสมน้องและยายกลับบ้านเมื่อเก็บเงินได้สร้างเฮือนให้ยายหลังใหม่งาม งาม ขอบคุณค่ะ
นะครับสายสะพายและ gift set จาก His and Her โดยคุณวันเพ็ญกุลตั้งวัฒนานะครับซึ่งก็จะมอบให้กับสาวงามทุกปีเป็นประจำนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ นอกจากสาวงามทั้ง ผู้เข้าประกวดทุกท่านจะได้รับ gift set แล้วนะคะ พิธีกรก็ได้รับด้วย
ใช่แล้วอยู่ไหนครับ
<laughs> นะคะ นะคะ
อยู่ไหนครับ
อ่ะ นะคะ
อ๋อเจอแล้วนะครับอยู่ด้านหลังนี่เองนะครับ
ด้านหลังนะคะแล้วก็
มีรางวัลขวัญใจชุมชนด้วยนะครับได้รับเงินสดจำนวน
ค่ะ
3,000 บาทสายสะพายและ gift set จาก His and Her นะครับ
ค่ะรวมไปถึงนะคะบัตรชมภาพยนตร์ค่ะจาก Major Cineplex นะคะ
ต้องขอเรียนชี้แจงนิดนึงนะครับว่าผู้ที่เข้าร่วมประกวดทั้ง
ค่ะ
22 ท่านในค่ำคืนนี้นะครับจะได้ gift set จาก His and Her ทุกท่านนะครับรวมถึงพิธีกรด้วยนะครับและนอก
ค่ะ ใช่ รวมถึงเราสองคนด้วย
ใช่ครับนอกจากนี้แล้วนะครับยังได้
ค่ะ ยังได้ในส่วนของบัตรชมภาพยนตร์นะคะจาก Major Cineplex นั่นเองนะคะแต่ว่าพิธีกรไม่ได้ดีกว่า
เดี๋ยวจะไปทวงครับ
นะคะ ค่ะ นะคะ
ดีไหมทวงดีไหมครับ นะ
จะดีนะคะ นะคะแต่ว่าขอเป็นความกรุณาและกันนะคะอยากไปชมภาพยนตร์นะคะ
และต่อไปนะครับก่อนที่เราจะเริ่มการประกวดนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผู้ทรงคุณวุฒิที่ให้เกียรติมาเป็นคณะกรรมการตัดสินในค่ำคืนนี้นะครับ เราได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านประธานกรรมการตัดสินการประกวดนะครับซึ่งตอนนี้ท่านประธานและคณะกรรมการก็พร้อมอยู่ที่โต๊ะของกรรมการเรียบร้อยแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับประธานกรรมการตัดสินการประกวดในค่ำคืนนี้นางปัทมาวิทย์ดำรงรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด
ค่ะ
Nakhonphanom ครับ
ค่ะและยังมีคณะกรรมการตัดสินการประกวดอีก7ท่านนะคะท่านแรกค่ะคุณมณีจีรฉัตรนะคะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด Nakhonphanom ค่ะ
ท่านต่อมานะครับนางนิรมนเจียวิริยบุญญากรรมการเหล่ากาชาดเป็นกรรมการครับ
ค่ะ ท่านที่3นะคะคุณหนูบางแท่งทองกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด Nakhonphanom เป็นกรรมการเช่นเดียวกันค่ะ
และท่านต่อไปนะครับนางสุกัญญาธารพันธ์กรรมการเหล่ากาชาดเป็นกรรมการครับ
ค่ะท่านที่5นะคะ คุณสุภาพรนิรมานการนะคะกรรมการเหล่ากาชาดก็เป็นกรรมการในการประกวดในค่ำคืนวันนี้ด้วยค่ะ
และท่านที่6นะครับนางผ่องศรีพนมอุปถัมภ์กรรมการเหล่ากาชาดเป็นกรรมการครับ
ค่ะ และ ท่านกรรมการท่านสุดท้ายนะคะคุณวันเพ็ญกุลตั้งวัฒนากรรมการเหล่ากาชาดและก็เป็นกรรมการและเลขานุการด้วยนะคะ
พร้อมกับมอบของ
ค่ะ
gift set ให้กับสาวงามทุกท่านด้วยนะครับ His and Her นั่นเองนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะกรรมการด้วยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องทำงานกันอย่างหนักแน่นอนนะครับ
ค่ะนะคะเพราะว่าสาวงามของเราแต่ละท่านนะคะล้วนแล้วแต่มีความสามารถนะคะแล้วก็ สวยงามกันทุกๆท่านด้วยค่ะ
และที่ต้องทำงานหนักอีกหนึ่งกลุ่มนะครับนั่นก็คือกลุ่มของเจ้าหน้าที่ดำเนินการรวบรวมคะแนนการประกวดนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิและคร่ำวอดเกี่ยวกับเรื่องของการประกวดโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ในเรื่องของความบริสุทธิ์ยุติธรรมและโปร่งใสนะครับซึ่งคณะผู้รวบรวมคะแนนการประกวดนะครับก็ได้แก่นางสาวกัญญาพัฒน์แย้มกมลรองปลัดเทศบาลเมือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Nakhonphanom เป็นประธานกรรมการขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ค่ะ